มันจะเกาะอยู่ตามใบไม้แบบนี้นะพี่น้องนะ ว้าว แมงอีนูน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้อยู่กับน้องพอดเอกได้วิ่งจะพาน้องพอดไปจับแมงอีนูนนะครับ ดูการแต่งตัวทุกคน <laughs> ไปจับแมงอีนูนแดงแมงอีนูนตัวใหญ่ๆอ่ะ นี่อุปกรณ์ของเราก็จะเป็นไม้สอย แล้วก็ที่สอยแมงอีนูนนะครับ ก็คอยติดตามดูกันว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวพาขึ้นเขาเอามอเตอร์ไซค์วิบากขึ้นไปบนนู่นเนี่ย คอยติดตามดูกัน จัดไปครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ มันจะมืดมืดหน่อย อันนี้ก็นานะเขาก็จะมาจับแมงกันจอดรถไว้ตรงนี้ รถขึ้นไปไม่ได้แล้วชนตรงนี้แหละ ลุยขึ้นไปได้อยู่ แต่ว่า
วิบากไปได้
จอดไว้ตรงนี้แหละดีที่สุดแล้ว น้องพอดก็เตรียมไม้เรียบร้อยนะนี่ ก็จะค่ำแล้วไป ลุยกัน
อ่ะ
เดี๋ยวเอาไม้ไปไหนที่ใส่แมงเรานี่คนละขวดกับน้องพอดชูหน่อยชูหน่อย
ไม่
เอาเต็มขวดนี่ก็พอนะ
โอ้โหจะได้แล้ว
<laughs> เดี๋ยวนึกคืนเดี๋ยวเอาหัวไฟใส่คนละอันไปลุยจัดไป นั่นไงตัวนึงอ่ะ ยังไม่เห็นล่ะลูกนี่ นี่ครับจับเอาพอดเอา นี่แมงอีนูนพี่น้อง นี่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  นี่แหละแมงอีนูนจับเลย เออ นู่นน่ะตัวนึงมันกำลังออกจากรูมาลูกมีเออมีออกจากรูด้วยเนี่ยนี่ขุยมันแล้วก็ขุดเอามันจะอยู่อย่างนี้แหละ นี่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  เห็นไหมพี่น้อง
ตกไปไหนวะ
แล้ว ไม่ไม่รู้แหละมันเข้ารูแล้ว
หายเงียบ
ได้ไหมครับ ไหนมาโชว์หน่อยเออตัวอย่างใหญ่ ลุยไป
มันต้องมีอีก
ตัวต่ำก็จับเอาตัวสูงก็ สอยเอาพี่น้อง ไม้ใส่สอยสอยสอยมัน นี่พี่น้อง
เขาปีโดนเอาบินรถได้ฮอตเอา
ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่
พ่อในต็อกได้ตัวหนึ่งเหรอ
ครับครับ แหม เขย่าเขย่าโอ้ นี่นะครับ เขย่ามาก็ได้ สองตัว โอ้จับยากแท้เอาขวดข้อล่ะพอด นี่ครับ น้องสามตัวแล้วโอ้โหขึ้นมาถึงปุ๊บได้จับปั๊บ โอ้นี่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  โอ้นี่ โอ้ตัวนี้มีหลายตัวเลยพี่น้อง โอ้นี่ตัวนึง โอ้ล่วงแล้ว ล่วงไปแต่ว่าบ้านเนี่ย นี่พี่น้อง แป๊บเดียว ใส่ขวดเข้าไปครับ อืม อือดู เต็มขวดนี่ก็เอาละ โอ้ดูไตน็อตไตน็อตก็แป๊บเดียวนะครับนี่เออ นี่นายล่ะ โอ้ แป๊บเดียว เอาเริ่มเริ่มมาแล้วเริ่มมานี่นาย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 
ไหนครับ
นี่นี่นี่ เห็นแมงอีนูนไหมครับ นี่ สวยเลย ละ เออนะเขย่าเขย่าเขย่า เขย่าอีกเขย่าอีก เขย่าอีกเขย่าอีก ลงแล้วเรียบร้อย ไหนไหนมาดูดิ อืม มักคัก <laughs> พาขึ้นเขาครั้งแรกเหนื่อยไหมครับ
ก็เหนื่อยอยู่
<laughs> นี่เสร็จพ่อ มีเข้าคู่กันสองตัวเลย แล้วมันขึ้นมาแป๊บเดียวมันเข้าคู่แล้วว่ะ
ได้หรือเปล่า
เหลือนี่
ระวังนะ เพราะเอาเอาไว้นะที่
เอาลงแล้วเอา นายนายจับเอา
จับยากเนาะมันเยอะ
นี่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  ตรงนี้ มันลงไปในถุงพ่อไหม
อืม
ลงเหรอ โอเคได้กี่ตัวสามตัวนะ
สาม
ไหน ว้าวสนุกของน้องพอดเลยครับนี่ โอ้ยแจ๋ว นายเห็นสองตัวเลยวู้เข้าคู่กันนาย อู้ เขย่าดึงขึ้นไป ลุกขึ้นไป ลุกขึ้นไปยัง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 เหลืออีกตัวหนึ่ง
พอ
<laughs> มาดูครับ
ได้แล้ว
ตั้งใจมากเลยนะครับสนุกสนานชอบเลยแบบนี้นะครับบอสมา ได้กี่ตัว
สอง
เออสองตัว เออสนุกสนานพ่อก็มัวแต่ถ่ายคลิป ไม่ได้จับแมงนูนสักทีหรอก <laughs> นี่นะ สองตัว ยื้อเอาถึงอยู่นะ อึ๊บ เห็นไหม มันจะเกาะอยู่ตามใบไม้แบบนี้นะพี่น้องนะ นี่ต่ำๆเลย จับเอาเลย ปึ๊บ โอเคออกมาก่อนนะครับ มันจะออกไหมถ้าไม่เจาะ เราลองดูก่อน ไม่เจาะมันจะออกหรือเปล่า โง่ออกดู อืมพี่น้อง ว้าว แมงอีนูน ใส่ขวดเข้าไปครับ นี่อยู่ต่ำๆเลยตัวเนี้ยน้องเอ้ย นี่นะ แมงอีนูน ต่ำๆเข้าคู่กันดีจังเลยเป็นคู่เป็นคู่แบบนี้เลย จัดไปพี่น้อง อันนี้ก็เวลา สอยลงมาปุ๊บ ลงมานี่ปุ๊บมันจะมาอยู่ในถุงนี้ แล้วมัด ยางรัดตรงนี้ไว้ พอให้แมงมันออกนี่ได้ แล้วเราก็เปิดฝาตรงนี้ โอ้ยร่วงไปแล้วหนึ่งตัว แล้วมันก็ร่วงลงไปในไถ่นี้ของเรา แห่ลงไปลงไป
คุณนะบอกว่า
น้าบอกว่าอะไรลูก
เออ ข้างบนไม่มีลงลงล่าง
ข้างบนมันก็มี
ลงไป เออ โอ้วะ
ไปเลยครับ
ดูดิ
ผลงานของน้องพอด นี่ผลงานของน้องพอดหน่อยนะเป็นไง เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยอยู่นะ
ก็เหนื่อยอยู่ครับ
แต่ก็สนุก <laughs> วิ่งป่าราบป่าแตกเลย
ยุงกัด
นี่ของพ่อ นี่ของน้องพอด ตั้งแต่ขึ้นเขามายังไม่ได้กินน้ำกันเลยเดี๋ยว นั่งพักก่อน
จะดูนู่น
ใจเย็นๆนะครับเราไม่รีบ <laughs> ดูรังเขานะ นี่นะครับอือหือ อย่างใหญ่แล้วก็ยาวมากเลย ปกติมันก็เจอใหญ่ขนาดนี้ นี่ดูดูทางออกของเขานะครับ ตอนกลางคืนก็จะไม่มี น้ำผึ้งอันนี้เขาว่ามันดีมากนะครับน้ำผึ้ง มันไม่ค่อยเยอะ แต่ว่ามันก็มีเรื่อยๆนะ เข้าคู่กันเดินไปเรื่อยๆก็ได้เรื่อยๆนะครับพี่น้อง ตัวนี้จะเป็นอีนูนน้อยนะครับ เดี๋ยวให้ดูพี่น้องคนละสายพันธุ์กับที่เราจับกันเมื่อกี้นะครับ นี่น้องเอ๋ย เยอะมากเลย มันจะเป็นแมงอีนูนน้อยนะครับ เก็บเอาต้นเดียวนี่น่าจะได้คั่วเลยนะมั้ง <laughs> เยอะมากๆนะนี่ เต็มเลย โอ้โห แตกสวดเออนี่เนี่ยอันเนี้ยเป็นแมงอีนูนใหญ่ ตัวนี้ แต่ตามนี้นี่อีนูนน้อยเต็มเลย คอยดูผมจะจับแมงอีนูนใหญ่นี่มันจะแตกคุ้ม <laughs> ลายครับ จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้อยู่สูงนะ แทบอุ้ย แทบจะไม่ต้องเอาไอ้ ที่สอยมาเลยจับเอาเฉยก็ได้เนี่ย เทเลยถังลงไป โอ้โห เจาะรูน้อยโพดว่ะ ต้อง รูมันใหญ่กว่านี้นะ แก้ว การส่องแมงอีนูนแล้วก็ ต้องมีหัวไฟนะครับหัวไฟของน้องพอดนี่นะครับ แล้วก็ใส่รองเท้าบูท เพื่อความปลอดภัยของเรานะฮะ ยางไม้ออกเยอะมากเลยครับแล้วก็ไหลลงมานี่เลย ไหลลงมาเป็นเส้นอย่างนี้เลยนะนี่ ยืดลงมาจนถึงดินนี่เลยครับ ตกลงพื้นนี่นะครับ นี่ยางไม้ เป็นเส้นนี้เลยนะ ไม่รู้ไม้อะไรเนี่ย ไหนดูผลงานดิเอาผลงานมาดู นี่ ของน้องพอสนะครับ ประมาณนี้แหละ พอได้คั่วเราไม่ต้องซื้อเขาเขาขายตัวเจ้าบาทแล้วนะ อันนี้ของผม กิโลสามร้อยบาทเหรอโอ้ แพงอยู่นะเนี่ยอันนี้ของพ่อกับของพ่อก็ได้คั่วนึงแล้วนะครับ <laughs> สุดยอดน้องพอสแก้ว ดูของไตนดไตนดก็พามา โอ้โหไตนดก็ได้คั่วดึงเหมือนกันนี่ ดูของลุงนะ โอ้ของลุงนะได้เยอะนะ อืมชี้ชี้ได้หลายอยู่ได้คั่วอยู่ชี้เอ้ย นั่งพักกันก่อนครับเดี๋ยวลงเขาไปก็ขี่รถกลับบ้านนะครับตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้ว เราได้แมงอีนูนมา เดี๋ยวให้พี่ชายเอามาเทก่อนลูกนี่นะแมงอีนูนของเราสองพ่อลูกของเราก็พอได้อยู่
นั่งอยู่นี่นั่ง
เดี๋ยวเราเอาเทใส่น้ำมันไว้ก่อนนะครับอ้าวนี่เรากระมังไว้เราเทใส่น้ำไว้ให้มันคายขี้ก่อนเอาเทลงไป ได้ โอ้ นี่นะครับแมงอีนูน เฮ้ย เราพอได้คั่วอยู่นะครับเดินขึ้นเขาสองชั่วโมง ว้าว ตัวอะไรคะ
แมง
แมงอะไรคะ แมงอะไรเหรอแมงอีนูน
ไม่เขียนนู้น
นี่ <laughs> บุ้ม นี่นะครับทอดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ใส่กระชอนแล้วก็ตั้งให้มัน สะเด็ดน้ำมันก่อนครับ แล้วก็มา ใส่ กระมังแล้วก็ อ่า รสดีนะครับโคราชเขาจะ กินแบบนี้นะครับ รสดี ใส่เข้าไป ประมาณนี้แล้วก็ กลายเป็นโกโก้คาน ว้าว พร้อมเสิร์ฟ นี่นะครับสำหรับแมงอีนูนที่เราไปหาวันนี้ทอดเสร็จเรียบร้อยคลุกรสดีเรียบร้อยนะ อ่ะ คนหามาก็ต้องกินก่อนนะครับจัดไปพี่น้อง ลองดูวัดดูท้องมันดิ มันตุ้ยร้อนนะครับร้อนไหม ดูดิ โอ้โหดูครับ จัดไปครับ มับเข้าให้
อืม
เป็นไง
โคตรมันอ่ะ
มัน
อืม
อืมไข่
ก็อร่อย
มันเป็นไข่มันไงใช่ไหม
ใช่
จัดไปโอ้โหน้องพอดชอบไปหามาแล้วก็มาทำกินเองนะครับนี่ จัดไปครับพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันครับ ต้องเคี้ยวให้มันแหลกๆหน่อยนะเพราะว่ามันมี แมลงมันต้องมีเปลือกนี่แหละ อืมอร่อยจริงว่ะ มีไข่แล้วอ่ะ
ใช่ โคตรมัน
อืม ได้การ
ใช้
<laughs> เดี๋ยวไปหาอีก ไปยังมีเวลาเดี๋ยวพ่อพาขึ้นไปไปต่อ หาอยู่หากินนะพี่น้องนะ ไปแป๊บเดียวได้กินขนาดนี้ก็สุดยอดแล้ว ถ้าซื้อก็หลายร้อยนั่นเนี่ยเห็นขายตลาดตัวนิดเดียว ยี่สิบบาท ไข่แตกตุ๊บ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 ในปาก
มันมาก
<laughs> สุดยอด